มันต้ามันต้องเนแบบมูม hmm 네ันต้องโบราณเศร้าดินเศร้โบรเศร้าดินเศร้าโบร่มันเป็นแนวไหนมันจังโบราณมันคึดยังดินเอยบ่มันขึดใส่เยบ่สมองมันขุดใส่ได้เยโอ้ยมันขึดสกันเศร้าขึดตีสมองนี่สมองนี่เศร้าขึดเส้อขึดนันก็ยังขดกเก่าเนี่ยมันแบบไบมันแบบไรสันมันขบพวกเขาใจคือกันนี่ อุตสมมันเกิดไปเลยว่าเจ้ากับมึงแต่ว่าสีเข็ดแนวแล้วมันจะสีเศร้าเบ่งนี่บ่บูว่าจะบูเอ,เอาไปค้างไว้่าทไปค้างมันอ,อกับเีดทุกเก่าเนียยมันก็ฆ่าตายแด้แนวนี่มันมันกับเดทุกเก่ายังแรก,ก มุ้ยวนเศร้าบ่กฮันเฮ็ดแนวได้มันสีเศร้านี่มันต้บูว่ามต้บอกแบว่ามันต้องบูโอเคเอาไปศูนย์บำบัดด้วยบ่มันก็มันก็คิดทุกเก่าเนี่มันคิดคือเก่ามาบางนี่เบิ้ง เอาเขาคุกตัวนี้ด้วยบ่นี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 ่คุกตัวนี้เอาเขาคุกตัวนี้บ่ตัวนี้มันก็คิดป็นูปเก่าเหมือนเดิมนี่คุกตัวนี้นี่เอาเขาตัวนี้บ่ตัวนี้มันก็คิดป็นูปเก่าเหมือนเดิมมันสีบป๊เศร้าคิดจักหน่อยบ่มันก็สีบป๊เศร้าคิดจักหน่อยบ่มันบป๊เศร้าคิดบัดมือเนี่ยอ้าวนอนอยู่ก็ยังคิดอยู่บ่เรานอนอยู่ก็ยังคิดโอ้ยมันเกิดสีโป๊ะแบบแบ่ได้บ่เนี่ยเานี่บ่ เจ้ามันเป็นบ้าอะไรบอจักจังเนี้ยวนี่จังเนี้ยนึนึ่งยัได้สองฮัลลเป็นบ้าอะไดีบ้าแล้วบักเส้าคอยบ้าแล้วแม่นบ่แม่นบ่เป็นบ้าแล้ว,ลวบ่อบ่ต้อง่เคยกินตอนนั่งหน่อยตอนสมองมันก็งหันเองมัน,นสมองจะง,งันอะไรบ่ มันงโลหรือว่าหนิมันต้อนบอกว่ามันโง่เองมันมันกินเหยอมันต้อนอยากลินโฮยหักต้อนนี่สมองมันโง่เหรอวะตอนนี้ตอนนี้สมองมันยังโง่อยู่มันยังโง่อยู่งโลจะที่เด่นบอกว่าแบให้หมอสวยเผื่อมันจังไรไปกัเสร็จไปหาหมอเลยไปท่านหมอเอ้ยท่านหมอท่านหมอมันมีอยู่ท่านหมอเอ้ยมันซอยแน่นี้มันจะเสีเศร้านี่ 你你我找你呢，你你你。你你你